สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Let's Read the Card อ่านไพ่กันนะคะ วันนี้ค่ะพลอยมาใน Pick a Card หัวข้อ ความในใจลึกๆของเขาคนนั้นนะคะ ที่มีต่อคุณ โดยที่จะมีไพ่นะคะ ให้เลือกสี่ใบเหมือนเดิมค่ะ มีใบที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ เลือกรูปที่ดึงดูดใจที่สุดนะคะ แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความในใจลึกๆนะคะ ที่เขามีต่อคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความในใจลึกๆนะคะ ที่เขามีต่อคุณเนี่ย คือเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสนใจ ต่อตัวคุณเนี่ยจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกมาให้คุณได้รับรู้มากขนาดนั้นว่า เอ้ย ฉันน่ะให้ความสนใจคุณนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในใจเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะให้ความสนใจคุณ แล้วก็มีความพอใจในตัวคุณมากๆ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกให้คุณได้รับรู้ขนาดนั้นนะคะ เขาเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงที่กำลังดู ดูตัวคุณหรือว่าดูความรู้สึกของคุณ แล้วก็กำลังเก็บความเป็นตัวคุณเนี่ยเอาไว้พิจารณาอยู่นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยเขาก็มีความพอใจแล้วก็มีความชื่นชอบต่อคุณอยู่ ถึงแม้ว่า คือเขาเนี่ยแอบเป็นคนที่แสดงออกไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะคะ ถึงเขาอยากจะแบบว่าแสดงให้คุณได้รับรู้ถึงความรักความห่วงใยหรือว่าความชอบที่มีต่อคุณเนี่ย แต่ว่าเขาก็เหมือนเขาแสดงออกในด้านของการกระทำเนี่ยไม่ค่อยถูก มันก็เลยอาจจะทำให้บางทีเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย อาจจะแบบมีความเข้าใจผิดหรือว่ามี ความรู้สึกที่ เสียใจไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะพอใจในตัวคุณ แล้วก็ยังอยากที่จะเรียนรู้ อยากจะใช้เวลา อยากจะใช้ชีวิตกับคุณอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะยังแสดงออกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขยายเพิ่มเติมอีกนะคะ ว่า ความในใจลึกๆที่เขามีต่อคุณเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง อืม อา อย่างที่บอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจคุณจริงๆ แต่ว่าแสดงออกไม่เก่งจริงๆ คือเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าอดทนนะคะ อดทนกับ กับ เหตุการณ์หรือว่ากับอะไรที่ทำให้เขาหรือว่าคุณเนี่ยมีความเสียใจ เพราะด้วยการที่มันไม่ได้มีการกระทำที่ตรงๆออกไป อาจทำให้เกิดความ เหมือนเกิดความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้ แล้วก็อย่างแล้วเขาเนี่ยนะคะก็มีความชื่นชอบ มีความที่จะ อยากอยู่กับคุณจริงๆ ทั้งใบนี้แล้วก็ใบนี้นะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้คือ พลอยมองว่าเดี๋ยวเขาอะค่ะจะต้องเปิดเผยความในใจลึกๆของเขาให้คุณได้รับรู้แล้วแหละ เพราะว่าเหมือนกับว่าตอนนี้คือทุกอย่างอะมัน มัน มันทำให้เขาเริ่มรู้สึกอึดอัดแล้วว่า ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยยังคงแบบเก็บหรือว่ายังคงมีความรู้สึกอยู่ในใจ แต่ว่าไม่ยอมเปิดเผยออกมาสักทีนึงเนี่ย มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณเนี่ยแย่ลงไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเขาจะเริ่มเปิดเผยความในใจ เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองออกมาแล้ว มันเป็นเพราะว่า เขา เขาเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะต้องพูด เขาจะต้องกระทำออกมาให้คุณได้รู้แล้วล่ะค่ะว่าตอนเนี้ยเขาคิดยังไงกับคุณ แล้วเขาก็มีความรู้สึกอะไรในใจบ้างที่อยากจะบอกคุณนะคะ อีกไม่นานค่ะ เขาจะเปิดเผยมันออกมาแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะว่าไพ่ Oracle มีคำแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ ในเรื่องนี้ อ่า เขาบอกว่า not the right time หมายความว่าอะไร หมายความว่าให้คุณรอก่อนนะคะ คุณรอ คุณไม่ต้อง เอ่อ คุณไม่ต้องแบบว่าไปบีบหรือว่าไปบังคับให้เขาต้องแสดงออกหรือว่าให้เขาต้องรู้สึกอึดอัดเสียใจนะคะ ให้คุณเนี่ยปล่อยให้เวลาเนี่ย มันจัดการตัวของมันเอง เดี๋ยวมันจะถึงเวลาที่ใช่เอง เวลาที่ใช่เนี่ยก็คือจะเป็นเวลาที่เขาเนี่ยเปิดเผยความรู้สึก เปิดเผยความในใจของเขาออกมาเอง คุณเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวเขาจะรู้สึกอย่างที่บอยบอกว่าเขาจะรู้สึกอึดอัดทนไม่ได้ แล้วเขาก็จะแสดงออกมาพูดออกมาให้คุณได้รับรู้เองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรนะคะ แค่รอเฉยๆก่อนนะคะ ก็จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความในใจลึกๆของเขาที่มีต่อเราเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ ความในใจลึกๆของเขานะคะ ที่มีต่อคุณเนี่ย อืม มันมี <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันเกิดการ เจ็บปวด หรือว่ามีการทำร้ายความรู้สึกกันมาก่อนหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ย คือเขารู้สึกว่า ความรู้สึกของเขาเนี่ย มัน มันถูกทำลาย ถูกทำร้ายไปแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เขาแค่ เหมือนตอนนี้เขาแค่รอเวลาที่เขาจะ ออกไปจากความสัมพันธ์นี้ รวมถึงรอเวลาที่เขาเนี่ยจะไปเริ่มต้นใหม่ เป็นคนใหม่ออกจากวงจรออกจากความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า ตอนนี้เนี่ยความในใจของเขานะคะ ลึกๆที่มีต่อคุณเนี่ยคือมันมีแต่ความเจ็บปวด ความรู้สึกเสียใจ การ การ การที่ ผ่านเหตุการณ์อะไรบางอย่างมาใน ในตอนนั้นเนี่ย มันทำให้ตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกว่ามันจบแล้วนะคะ เขาไม่อยากที่จะ ไปต่อ หรือว่าเขาไม่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรในระหว่างเรื่องของเขากับคุณแล้ว เขา แค่รอเวลาที่จะออกไปจากความสัมพันธ์ ออกไปจากจุดๆนี้นะคะ มันมีเรื่องที่ค่อนข้างที่จะทำร้ายจิตใจ แล้วก็กระทบจิตใจของเขามากๆ จนทำให้มันไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือว่าไม่สามารถที่จะ ต่อติดได้แล้วในตอนนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันอีกนะคะว่า ความในใจลึกๆของเขามีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้อีกไหมนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ใบนี้กับใบนี้เป็นการหันหลัง แล้วก็เป็นการเดินออกไปนะคะ ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเขา แค่รอเวลา การคิด อะไรเล็กๆน้อยๆก่อนที่เขาจะออกไปนะคะ จากความสัมพันธ์นี้ เขา คิดว่าอยากจะเก็บ เรื่องของเราเนี่ยเอาไว้ เรื่องระหว่างเราเนี่ยเอาไว้เป็นเรื่องของในอดีต มันก็ยังมีความทรงจำที่สวยงามอยู่ แต่ว่าเขาก็จะขอเก็บเอาไว้ ส่วนการเริ่มต้นใหม่ ระหว่างเรากับเขา การกลับมาเป็นเหมือนเดิม คงเป็นไปไม่ได้ในตอนนี้แล้วนะคะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ อยาก อยากจบอยากออกแล้ว เพราะว่ามันมีแต่ความ ทำร้ายจิตใจ มีแต่ความเสียใจที่มันเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ จากไพ่ Oracle ให้กับคุณกันนะคะว่า ไพ่นางฟ้ามีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณบ้างนะคะ กองที่สองเปิดมาก็ค่อนข้างที่จะ เศร้านิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ พลอยมองว่า มัน มันก็ยังมีคนหรือว่ามีเรื่องราวใหม่ๆให้เราได้เจออยู่นะคะ ถ้าความสัมพันธ์ตรงนี้มันไปไม่ได้หรือว่ามันถึงจุดที่มันจะต้องจบ มันก็ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ มัน มันไม่มีอะไรเสียหายนะคะ อาจจะเสียใจเสียความรู้สึกกันไปแล้ว ถ้าเรายังต้องยื้อกันอยู่ต่อไปเนี่ย ต่างคนก็อาจจะพังกันไปมากกว่านี้นะคะ อ่ะ มาดูคำแนะนำจากไพ่นางฟ้ากัน Improving Health นะคะ อ่า ปรับปรุงดูแลสุขภาพนะคะของตัวเอง พลอยมองว่าไม่ว่าจะเป็นสุขภาพทางร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ ตอนนี้ก็ให้หันมาดูแลตัวเอง หันมารักตัวเองก่อนนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ที่มันจบไปเนี่ย มันแน่นอนเลยว่าถ้าเมื่อเขาเดินออกไปเนี่ย เราอาจจะต้องเสียใจนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้สุขภาพของเราเนี่ยแย่ไปด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้คุณเนี่ยหันมาโฟกัสที่ร่างกายที่จิตใจของตัวเอง ดูแลร่างกายและจิตใจของตัวเองให้เข้มแข็ง ให้ดูดี ให้สุขภาพดีนะคะ เมื่อนั้นนะคะ คุณก็จะได้พบกับคนดีๆ สิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาตามพลังงานที่คุณแผ่ออกไปนะคะ เมื่อคุณรักตัวเองแล้วเนี่ย คนอื่นเขาก็จะสัมผัสได้ แล้วเขาก็อยากจะเข้ามารักคุณเหมือนที่คุณรักตัวเองนะคะ ก็จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะ เรามาดูกันนะคะ ความในใจลึกๆของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง ความในใจลึกๆของเขานะคะ ที่มีต่อคุณนะคะ อ่า เขาเนี่ย ต้องหาที่ปรึกษาเลยนะคะ ในการที่จะ เข้าหาคุณหรือว่าคุยกับคุณอยู่กับคุณเนี่ย คือเขาเหมือนเขารู้สึกว่าเขาเนี่ย ทำตัวไม่ถูก มัน มันยังแบบมึนๆงงๆสำหรับเขาอยู่ เขารู้สึกว่าเขา เขาค่อนข้างเกร็งนะคะ ในการที่จะ พูดคุยหรือว่าทำความรู้จัก หรือทำอะไรหรือใช้เวลากับคุณ เขาเนี่ยจะต้องหาที่ปรึกษาหาคนมาแนะนำตัวเองนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยยังแบบยังกลัวๆกล้าๆอยู่ เขาเนี่ยเวลาที่ เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความสุขนะคะ เวลาที่ได้นึกถึงคุณหรือว่าเวลาที่ได้อยู่กับคุณ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังมีความแบบเกรงๆอยู่ ยัง ยังทำตัวไม่ถูก เขินๆนะคะ ยังแบบว่า เอ๊ะ ฉันจะทำยังไง ทำแบบนี้คุณจะชอบไหม ทำแบบนั้นจะเป็นยังไงนะคะ มันก็เลยจะต้องแบบหาที่ปรึกษามาแนะนำเรียนรู้กันนิดนึงนะคะ เขาเนี่ยค่อนข้างจริงจังเลยนะคะ ในเรื่องของคุณ เขาอยากจะ มีการพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมากกว่านี้ เขามองแล้วว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันดูเข้ากันได้ มันดูไปด้วยกันได้ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เขาคิดว่าคุณและเขาเนี่ยก็สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรค แล้วก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มันมากกว่านี้ได้นะคะ เวลาคิดถึงคุณเนี่ย โห เขาแบบเขาดูมีความสุขดูร่าเริงจริงๆ เหมือนกับว่าคุณเนี่ยเหมือนได้ไปเติมเชื้อไฟในตัวของเขาให้มันรู้สึกแบบ มีความสุข ให้มันรู้สึกแบบว่าเหมือนได้ผ่อนคลายอะค่ะ เราน่าจะเคยเป็นเวลาที่เราได้นึกถึงเรื่องที่เรามีความสุขเนี่ย เรารู้สึกเหมือน ร่างกายของเราเนี่ยมันมีพลังในการทำสิ่งต่างๆขึ้นมา ตอนนี้เนี่ยเขาก็เป็นอย่างนั้นกับคุณนะคะ เวลาที่เขานึกถึงคุณเนี่ยเขาจะแบบกระตือรือร้นขึ้นมาเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ความในใจของเขามีอะไรอีกบ้างนะคะ นี่ อย่างที่บอกเลยว่าเขารู้สึกว่า คุณเนี่ยมันเป็นสิ่ง คุณเนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทายนะคะ สำหรับเขา เป็นสิ่งที่เขาแบบยังกลัว ยังกล้าๆกลัวๆ ยังแบบว่าไม่กล้าลุยแบบเต็มที่ เพราะว่าเนี่ย เขาถึงต้องหาคนมาให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้ว ไม่ว่ามีอุปสรรคอะไรเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะ ฝ่าฟันไปนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ เหมาะกับเขานะคะ เขาเนี่ยค่อนข้างจริงจังกับคุณเลยนะคะ อาจจะแนะนำให้คุณเนี่ยลองแบบว่า ทำตัวสบายๆมากกว่านี้ ให้เขารู้สึกแบบผ่อนคลายไม่เกร็งนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยสามารถพัฒนาไปได้เร็วกว่าที่มันควรจะเป็นนะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยก็ชอบเขาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่ความสัมพันธ์มันยังแบบตึกตึกตักตักช้าๆดึงๆกันอยู่ ก็เป็นเพราะว่าความแบบไม่แน่ใจของเขาที่เขาจะต้องคอยแบบไปปรึกษาขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำจากคนอื่นๆอยู่ ก็เพราะว่าเขาเนี่ยยังแบบยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะคะ แต่ถ้าเราเนี่ยมาช่วยเขาอีกทางหนึ่งให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวฉันก็เป็นคนธรรมดาคนนึงเหมือนกัน แล้วฉันก็พร้อมที่จะแบบไปข้างหน้ากับคุณนะคะพลอยคิดว่าเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะพูดแล้วก็แสดงออกรวมถึงขอพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ นะคะ เขาจะได้แบบหายกลัวนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่นางฟ้าให้กับคุณกันนะคะว่า มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณบ้าง นี่ in the near future นะคะ ในอนาคตอันใกล้ เป็นรูปสองคน ไม่ต้องคิดมากเลยค่ะ เดี๋ยวเขาเนี่ย พอเขามีความมั่นใจ เขาฝเขาแบบ หายเกรงหายกลัวแล้วเนี่ย หรือว่าคุณเองเนี่ย อย่างที่พลอยบอกว่าคุณเองเนี่ยก็ แบบพยายามปรับตัวให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่เกรงนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้คุณกับเขาก็คงจะได้ตกลงปรงใจเป็นคู่กันแน่นอนค่ะ ถ้าทั้งสองคนเนี่ยมีความรู้สึกที่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ตัวคุณเองเนี่ยก็ชอบเขาด้วยเนี่ยก็มี โอกาสนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้เลยนะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้มีโอกาสที่จะได้ปกลงตกลงปรงใจเป็นคู่กันนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็จริงจังกับคุณมากๆ แล้วก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้แล้วจริงๆ ขอแค่ให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าแบบหายเกรงหายหายกังวลก่อน มีความมั่นใจก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะพูดเขาจะลุยขึ้นมาเนี่ย ตัวเราเองก็ช่วย support ตรงนั้นให้กับเขาให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัว เพราะว่าฉันเองก็ใจตรงกับคุณแค่นั้นเองค่ะ คุณสองคนก็จะได้ตกลงปรงใจกันนะคะ ก็จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สามค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สี่นะคะ เรามาดูกันความในใจลึกๆของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เขารู้สึกอะไรยังไงบ้างนะคะ เรื่องที่อยู่ในใจของเขา ความในใจลึกๆของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เขารู้สึกว่า คุณกำลังจะไปจากเขานะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เขารู้สึกอยู่ลึกๆในใจเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย กำลังจะทิ้งเขาไป กำลังที่จะออกไปจากความสัมพันธ์นี้ คุณไม่อยากที่จะ อยู่กับเขา ไม่อยากที่จะรู้จักเขา แล้วก็เหมือนคุณเนี่ยไม่อยากที่จะให้โอกาสเขาอีกแล้วนะคะ เขาค่อนข้างเศร้าแล้วก็เสียใจจริงๆนะคะ เขา เขารู้สึกว่า เขาไม่สามารถที่จะยื้อคุณเอาไว้ได้แล้วจริงๆ เหมือนคุณเนี่ยจะไม่ให้โอกาส แล้วก็ไม่ให้ เอ่อ ไม่ให้เขาเนี่ยได้แก้ตัวอีกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ใบไหนเนี่ย เราจะสังเกตได้เลยว่ามันคือการหันหลังให้ให้แก่กันนะคะ ก็คือ เขาเนี่ยรู้สึกเสียใจนะคะ แล้วที่คุณเนี่ยจะไปจากเขา อันนี้คือความรู้สึกลึกๆในใจของเขานะคะ ซึ่งความเป็นจริงเนี่ย ถ้าคุณเนี่ยไม่ได้จะไปจากเขาเนี่ย อยากให้คุณแสดงออกให้เขาได้รับรู้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกแบบนั้น แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยจะไม่ให้โอกาสเขาแล้วจริงๆ มันทำให้เขาเนี่ยเสียใจ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยค่อนข้าง หดหู่ แล้วก็เหงา เหงามากๆเลยนะคะ ใน รูปนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าความรู้สึกลึกๆในใจของเขาเนี่ยมีอะไรอีกบ้างนะคะ นอกจากเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยจะไปจากเขาแล้วจริงๆ แล้วก็ ไม่ให้โอกาสเขาแล้วด้วยนะคะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะง้อหรือว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงให้คุณเนี่ยหันกลับมาหาเขาอยู่กับเขาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือเขาแบบ ไม่รู้เลยจริงๆอ่ะ อืม พลอยคิดว่า ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย พอเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยจะไปจากเขา เขาไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะต้องทำอะไรยังไงแล้ว เดี๋ยวเขาเนี่ยจะเริ่มไปให้ความสนใจกับในเรื่องของงาน ในเรื่องการหาสิ่งใหม่ๆทำ ในการที่จะฝึกฝนหน้าที่การงานของตัวเอง หรือว่าในการที่จะออกไปเจอโลก เจอสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะได้ใช้เวลาเหมือนกับทำตัวให้ยุ่ง ฝึกตัวเองให้ยุ่ง เพื่อที่จะได้ลืมเรื่องของคุณไปอะนะคะ เขาค่อนข้างที่จะ อย่างที่บอกว่ามัน มันเหนื่อยใจจริงๆ ในความรู้สึกตอนนี้ที่รู้สึกว่าแบบ คุณก็จะไปแล้ว เขาจะ ต้องอยู่ยังไง เขาจะ เขายื้อคุณไม่ได้แล้วจริงๆประมาณนี้นะคะ เขาก็เลย อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำงาน การไปเที่ยว การหาประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยยุ่งเข้าไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่มาโฟกัสในเรื่องของคุณมากไป แล้วก็จะได้แบบ ไม่ต้องมานั่งเสียใจหรือว่าเสียความรู้สึกด้วยนะคะอ่ะถ้าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขารู้สึกอยู่ในตอนนี้ อยากจะให้คุณเนี่ย เคลียร์แล้วก็คุยกับเขาให้ชัดนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ย ค่อนข้างเสียใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยจะไปจากเขาจริงๆ เขารู้สึกแบบนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้จะไปจากเขา เราไม่ได้โกรธเขาอะไรขนาดนั้นนะคะ หันหน้าไปคุยกันก่อนที่เขาเนี่ย อาจจะแบบ ไปไหนก็ไม่รู้ที่เราอาจจะไปตามตัวเขาไม่เจอนะคะ อาจจะไปเที่ยวไกลๆ ปลีกวิเวก ทำให้ใครแบบติดต่อเขาไม่ได้ แบบนี้ก็เป็นได้ เพราะด้วยความที่เขาแบบเหนื่อยแล้วเขาก็อยากไป หาอะไรใหม่ๆที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเลิกโฟกัสเรื่องของคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด หรือว่าเขารู้สึกอยู่ในตอนนี้ แนะนำว่าให้รีบคุยรีบเคลียร์กันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะว่าไพ่นางฟ้าให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้าง Within the next few months นะคะ ภายในไม่กี่เดือนข้างหน้านะคะอ่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแน่นอน อย่างเช่น สองใบนี้เกิดขึ้น สองใบนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น รีบเคลียร์นะคะ ถ้า ถ้าคุณยังรัก ยังถ้าคุณยังชอบอยากจะไปต่อกับเขาอยู่ รีบเคลียร์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้เขารู้สึก ว่าคุณเนี่ยไม่ได้อยากไปต่อกับเขา คุณอยากจะจบ ไม่อยากคุยกับเขาอีกแล้วนะคะ รีบเคลียร์ปัญหานี้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ภายในไม่กี่เดือนต่อจากนี้นะคะ เขาก็อาจจะ ยอมแพ้ แล้วก็ไปหาอะไรใหม่ๆ ที่เขาจะไปโฟกัสแทนนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ คุณกับเขาเนี่ยยากที่จะกลับมาเจอหรือว่ากลับมาคุยกันอีกได้นะคะ อย่าลืมแก้ไขปัญหาก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า เฮ้ยเขาเข้าใจผิดนะคะ ก็อย่าลืมเคลียร์กันก่อนนะคะ ก็จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สี่นะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับ Pick a Card นะคะ หัวข้อความในใจลึกๆของเขาที่มีต่อเรา เป็นยังไงกันก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เลยนะคะพลอยต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กด Like Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Let's Read the Card แล้วมาอ่านไพ่กันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ